เฮ้ยมึงมองหน้ากูทำไมวะ มึงอยากโดนต้นตีนเหรอ เล่นแม่งเลยดีไหมเพื่อน
เฮ้ยกูว่าพวกมึงรีบกลับไปดีกว่าวะ
เฮ้ยมีอะไรวะเพื่อน เออาอะไรกันวะไปดูหน่อยดิ
ไม่มีอะไรหรอกเพื่อน โอเคพวกอินแหละไม่ต้องสนใจหรอก
รีบๆเล่นมันไปซะ กูไม่อยากเห็นหน้าพวกมันว่ะ ตายซะมึง เฮ้ย เสียปืนใช่ไหมวะ ไหนไอตัวไหนอยากโดนอีกวะ เข้ามาเลย ไอ้สัส วันนี้มึงได้ตายแน่ ไอ้สัตว์เอ้ยมึงทำเพื่อนกู มึงไม่รอดแน่ กูจะฆ่ามึง แม่งเอ้ยวิ่งกันที่หมาเลยว่ะ เฮ้ยอยู่นะเว้ยมึงจะหนีไปไหนวะ เฮ้ยนั่นเสียงอะไรวะ
อ้าว พวกพวกขนมนี่ว่า
เอาไงดีวะเพื่อน
ลุยไปสิวะ
เฮ้ย ปืนมันยิงได้ลูกเดียวนี่หว่า กระสุนก็หมดแล้วด้วยเฮ้ยรีบกลับไปดูไอเหียก่อนเว้ย แม่งเอ้ยกูไม่อยู่แค่แป๊บเดียว เกิดเรื่องอีกแล้วเหรอวะ ไอ้พวกอิน อย่างนี้ต้องโดนกวาดล้างให้สิ้นซาก ไปบุกโรงเรียนมันดีกว่าเว้ย
เอาดิพี่ลุยกันเลย ให้มันตายกันไปข้างนึง
ขอให้ไปสู่สุคตินะไอ้เหยิน พวกกูจะคิดถึงมึงนะเพื่อน ถ้าชาติหน้ามีจริง กูอยากให้มึงเกิดมาเป็นเพื่อนกูอีกนะเว้ย
พี่ทีพี่
มีอะไร
พี่จะรีบไปไหนเนี่ย อยู่กินเหล้ากับพวกผมก่อนสิ
เดี๋ยวกูเข้ามาช่วงดึกๆฝากที่นี่ด้วยนะเว้ย
ได้พี่ไม่มีปัญหา
เฮ้ยเพื่อนรีบคนรถเร็ว หนีกันเถอะว่ะ ไปเลย
เอาแล้ว
รีบคนรถเร็ว หนีกันเถอะว่ะ
ไปเลยต้น ไม่ต้องห่วงกูไปก่อนเลย เอ้ย โอ้ย
ไปเลยเพื่อนโอ้ย
อินเว้ย เอามาพร้อมกันให้หมดนั่นแหละ
เอามันให้เละเลยเว้ย
เฮ้ย เออ